เลือดใหม่ไหลเข้าเลือดเก่าไหลกลับไม่ใช่แค่สโลแกนที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้ในห้วงเวลาแห่งการต้อนรับเมธีอรุณแห่งวงลาบานูนเข้าเป็นสมาชิกเป็นแคนดิเดตผู้สมัครนราธิวาสของพรรคเท่านั้น แต่มันคือทีมการเมืองต้อนรับการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่เปลี่ยนมาเป็นการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบในคราวหน้าซึ่งคงจำกันได้ว่ามีต้นแบบมาจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี 2540 6 มกราคม 2544 คือวันที่มีการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ หลังจากนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2543 พรรคไทยรักไทยภายใต้การนำของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้รับชัยชนะมีสสในสภา 251 เสียงถือเป็นพรรคการเมืองที่ผสมผสานระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นได้อย่างลงตัว ผ่านมา 20 ปีวันนี้อดีตคนไทยรักไทยย้อนกลับมาร่วมชายคากับคนคุ้นเคยกันหลังกระบวนการแตกแบงค์พันตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันล้มเหลว
ยอมรับว่ากติกาเนี่ยเขาเขียนไว้ในทางที่ทำให้ฝ่ายที่ ต้องการสืบทอดอำนาจของคสช.เนี่ยนะครับได้เปรียบในหลายด้านมาก แต่ว่า ในสถานการณ์ในระยะหลังนี้เนี่ยนะและต่อไปนี้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ มากขึ้นอย่างมาก ที่ประชาชน จะ สนับสนุนพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยและพรรคการเมืองที่ มีความพร้อมที่จะแก้ปัญหาประเทศ พวกเราจึงเห็นว่าการมาร่วม กับ พรรคเพื่อไทยการกลับมาที่พรรคเพื่อไทย เพื่อจะทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการที่จะผนึกกำลัง ฝ่ายประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง
จาตุรนต์แห่งเมืองแปดริ้วไม่ได้มาเพียงลำพังแต่ยังหิ้วน้องชายพร้อมคณะไหลกลับมาลงเรือลำเดียวกันด้วย ความเคลื่อนไหวช่วงเตรียมความพร้อมกับการเลือกตั้งแม้กฎหมายลูกจะยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่หลายพรรคการเมืองถอดบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่2ตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ที่พรรคไทยรักไทยแลนสไลด์จากการรวมร่างภายใต้สโลแกน 4 ปีซ่อม 4 ปีสร้าง หลายพรรคการเมืองถอดบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่2ตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ที่พรรคไทยรักไทยแลนสไลด์จากการรวมร่างภายใต้สโลแกน 4 ปีซ่อม 4 ปีสร้าง ร่างประวัติศาสตร์การเมืองใหม่เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีสสในสภา 377 ที่นั่ง จึงเป็นโมเดลให้กับพรรคการเมืองในปัจจุบันด้วยกติกาการเลือกตั้งที่ไม่ต่างกันกับปี 40 หากยังจำชัยชนะของพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2548 ได้ ก็ต้องยอมรับว่าอิทธิพลของบ้านใหญ่ในหลายพื้นที่ถือเป็นปัจจัยสำคัญภายใต้บริบทเดียวกันเราเห็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ รุกเข้าไปในพื้นที่พัทลุงจับมือกับตระกูลธรรมเพชรวางแผนเบ็ดเสร็จยกจังหวัดและเราก็เห็นพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายกชายวางเป้าหมายยึดสงขลาด้วยการวางตัวภรรยาชิมลางเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่ 6 วางตัวบุตรชาย2คนไว้ในเขตเลือกตั้งที่ 2 และเขตเลือกตั้งที่ 4 ขณะที่ตัวเองเป็นเจ้าของพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 5 ทั้งหมดนี้เป็นเค้าลางที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าทิศทางการเลือกตั้งครั้งต่อไปสนามการเมืองจะยังไม่เปิดให้กับคนรุ่นใหม่แต่ยังเป็นการเมืองที่กำหนดโดยพวกขาใหญ่และเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลในแต่ละพื้นที่